กำลังจะมาแล้วครับ Isuzu EV
เท่สุดๆเลยครับ
Isuzu Elf EV คันนี้ไม่ได้เป็นคอนเซปต์นะครับ อันนี้คือเป็นจริงขึ้นมาแล้วนะ นี่แหละครับ นี่ก็คือ Isuzu D-Max EV นั่นเอง
D-Max EV
เป็นไงครับ อย่างที่บอกไปนะครับ Isuzu เนี่ยพอเขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย จะไม่มีการรู้กันก่อนล่วงหน้า
ใช่จะตุ้มเลยนะแบบโอ้โห
เซอร์ไพรส์ทุกอย่าง
<laughs> ใช่
โดยเฉพาะเรื่องของนโยบายต่างๆเนี่ยคือ in line หรือ align ไปกับเรื่องของนโยบายภายในประเทศมาก ในเรื่องของการที่เราจะพูดถึงเรื่องความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับผมซึ่งการมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยทางด้านนโยบายในปีที่จะทำสำเร็จลุล่วงได้ในปี 2050 ต่อมาในปี
50
2065 ก็เป็น Net Zero
yes
ซึ่งแบบประกาศมาเลยตุ้มทีเดียวนี้เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 แล้วไม่พอนะ ยังบอกอีกด้วยนะครับว่าในปี 2030 นั้นเนี่ยจะเป็นปีที่ทาง Isuzu เองนั้นประกาศความพร้อมในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทุกสิ่งทุกประการ
อืม อืม
รถทุกรุ่น รถที่เห็นทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น
อืม อือฮึ
Elf EV ไม่ว่าจะเป็นเปิดตัวมาพร้อมๆเลยไหม
ได้ช่วย
เนี่ย นี่แหละครับ นี่ก็คือ Isuzu D-Max EV นั่นเองก็พร้อมด้วยเช่นกัน
D-Max EV แต่ที่จริงแล้วนะครับ นอกจากรถ EV เนี่ย เราจะมีหลายเส้นทางนะครับ multi pathway to carbon neutrality อย่างเช่นตัวน้ำมันนวัตกรรมน้ำมันนี่เท่มากนะครับ e-fuel กับ HVO เนี่ย
HVO นี่ก็จะเป็นน้ำมัน Biodiesel Generation ใหม่ e-fuel นั้นเป็นน้ำมันสังเคราะห์ชนิดพิเศษ ซึ่งอยู่ในห้องทดลองและกำลังที่จะออกมาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการลดคาร์บอนด้วยในเวลาเดียวกัน Isuzu Elf EV คันนี้ไม่ได้เป็นคอนเซปต์นะครับ อันนี้คือเป็นจริงขึ้นมาแล้วนะครับ
นำจำหน่ายเนี่ยที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เริ่มใช้งานกันแล้ว
ที่น่าสนใจนะคือตัวแบตเตอรี่แพ็คของเขาเนี่ยเขาจะมีนวัตกรรมเนี่ย battery swapping ด้วย
ใช่
ซึ่งช่วงเนี้ยเราจะเห็นกับมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว
อือฮึ
การนี้เขาเปลี่ยนแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ swap swap แต่นี่คือจะเป็นเห็นของรุ่น Elf แล้วซึ่งเป็นแบตเตอรี่แพ็คที่เท่มากนะ
แล้วก็มีการถามกันอยู่ว่า คือจริง
อืม
ๆ แล้วเวลาเราจะพัฒนาเรื่องของการเข้าสู่การเป็น EV เนี่ย อีซูซุเองเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องของรถบรรทุกใหญ่นี่มากที่สุด ระดับต้น
For sure
ๆ ของโลกเลยนะเถียงไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
แล้วการที่จะพิจารณาว่าการเข้าสู่การเดินทางสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนนั้นเนี่ย
อืม
ทักษะและวิธีคิดของทาง ISUZU เองเนี่ยก็คือ 360 องศารถใช้ไปเพื่ออะไรใช้ที่ไหน
อืมอืมอืม
ใช้อย่างไรความร้อนเป็นอย่างไร
วัตถุประสงค์อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือการ swap นะครับที่อย่างจะการ swapping เนี่ยจะ
Battery swapping ใช่
swap แบบไหน ดู presentation ตะกี้นี้รู้สึกว่าอื้อหือสุดยอดมาก
ใช่
ขนลุกไปเลย
รอทำคอนเทนต์ไม่ไหวแล้ว
<laughs>
FCEV เป็น Fuel Cell EV เนี่ยเขาเขียนนี่เลย เป็นไฮโดรเจน
ใช่ สุดยอดมากเลย ก็กำลังทดลองวิ่ง อันนี้ไปดูรอบ ๆ ตัวนะครับเป็นตัวใหญ่ นี่ก็เป็นอีก innovation อีกนวัตกรรมหนึ่งที่ทาง ISUZU นั้น พร้อมที่จะมานำเป็นทางเลือก ไม่ว่าจะเป็นรถปิกอัพไปจนถึงรถ truck ขนาดใหญ่ แต่ละการใช้งานนั้นแตกต่างกันไป
ใช่ก็รอคอยไม่ไหวแล้ว
และ เดี๋ยวนับจากนี้ไปเนี่ยเราจะได้เห็นเรื่องราวของพัฒนาการต่างๆ ในฐานะผู้ใช้อย่างเรา เพราะว่าเราจะมีส่วนร่วมในการที่จะหาว่าสิ่งที่ลงตัวที่สุดสำหรับคนไทย
แน่นอน
ในการที่จะมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนนั้นเป็นอย่างไร และนี่ก็คือตัวอย่างอย่างหนึ่งครับที่อย่างที่จัสตินบอกครับ นี่คือ multi pathway นะครับที่ทาง ISUZU นั้นพร้อมแล้วครับ ที่จะเปลี่ยนแปลงและมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนให้กับสังคมไทย คุณพร้อมไหมครับ
อืม พร้อมแล้วครับ
เราสองคนพร้อมแน่นอนเลยครับ Are you ready? Sustainable together ครับ